หลักสูตรพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านดนตรี แผนการเรียนศิลปะการแสดงดนตรี Performing Art Music Program คณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ หลักสูตรพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านดนตรี แผนการเรียนศิลปะการแสดงดนตรีประกอบด้วย 1. นางชารีณัฐชัยสุรินทร์ ประธานกรรมการ 2. นายสนธยาเสนานุช 3. นายวรวุฒิก้องเสียง 4. นายทองจันทร์โจมสนอ 5. นายกฤษณะปานศรี 6. นางสาวอุไรวรรณทองโปรย 7. นางสาวทัศนีศรีทาแก 8. นางสาวรุ้งนภานาโฮม และ 9 นายกิติพงษ์มีสิน ที่ปรึกษาประจำหลักสูตรประกอบด้วย 1. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์พิทยาสัพพโส รองผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอน กรรมการบริหารหลักสูตรบัณฑิตศึกษา สาขาดุริยางคศิลป์ อาจารย์ประจำสาขาดนตรีและการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น 2. ดร.กานนท์เวชกามา อาจารย์สาขาดุริยางคศิลป์ตะวันตก วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และ 3. จ่าอากาศสุรศักดิ์ปวะภูสโก หัวหน้าหมวดดนตรีสากล ภาควิชาดุริยางคศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ โรงเรียนสีชมพูศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้ทำความร่วมมือทางวิชาการในการพัฒนาการศึกษา ร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เรื่องการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี สาขาดนตรี และทัศนศิลป์ ที่มาและความสำคัญของหลักสูตร ในยุคปัจจุบันศิลปะการแสดงมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก เนื่องจากมีการสื่อสารกันได้ง่าย ประกอบกับความสนใจของผู้เรียนที่มองเห็นการแสดงเป็นอาชีพหลัก ดังนั้นหลักสูตรศิลปะการแสดงดนตรี จึงเป็นหลักสูตรที่จะตอบสนองความต้องการของผู้เรียนในการพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคต ตลอดจนสามารถที่จะสร้างเจตคติในด้านสุนทรียภาพในชีวิตที่มีความงดงาม และละเอียดอ่อนในการใช้ชีวิตในอนาคต ปรัชญาของหลักสูตร ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์เพาะพันธุ์ศิลปกรรมรุ่นใหม่ วิสัยทัศน์ของหลักสูตร 1. เป็นหลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ต่อจากการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ และประชาคมอาเซียน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนระดับฝีมือ ให้มีสมรรถนะ มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สามารถประกอบอาชีพได้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ และการประกอบอาชีพอิสระ หรือศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น 2. เป็นหลักสูตรวิชาชีพด้านศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ ที่เตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรม ด้วยความรู้ด้านศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ ทั้งไทยและสากล ที่มีความสัมพันธ์สอดคล้องซึ่งกันและกัน สามารถเพิ่มมูลค่าเชิงเศรษฐกิจ ได้โดยเน้นการพัฒนาสมรรถนะเฉพาะด้าน ด้วยการปฏิบัติจริงตามศักยภาพและโอกาสของผู้เรียน 3. เป็นหลักสูตรที่ส่งเสริม สนับสนุน และประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษาระหว่างหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และ 4. เป็นหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้โรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร ให้ตรงตามความต้องการ สอดคล้องกับศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถเรียนรู้ พัฒนา อนุรักษ์ สืบสาน สร้างสรรค์ศาสตร์แห่งศิลป์ ด้านศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ของชาติสืบไป จุดเด่นของหลักสูตรเราคือ เน้นกระบวนการปฏิบัติเพื่อเกิดทักษะที่ชำนาญ โครงสร้างของหลักสูตร ผู้เรียนจะได้เรียนวิชาเพิ่มเติมในหลักสูตรจำนวน 8 รายวิชาคือ ทฤษฎีศิลปะการแสดงดนตรี ปฏิบัติศิลปะการแสดงดนตรี การแสดงเดี่ยว ปฏิบัติรวมวง เครื่องแต่งกายและการแต่งหน้า ฉากและอุปกรณ์ประกอบการแสดง การแสดงรวมวง Music for Fun และการนำเสนอกิจกรรมเพื่อสังคม กิจกรรมเสริมหลักสูตร เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักใฝ่หาความรู้ แสดงความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ กล้าแสดงออก รู้จักกาลเทศะ ปฏิบัติตนตามมารยาทสังคมได้อย่างถูกต้อง เคารพกฎกติกา มีน้ำใจนักกีฬา โดยแบ่งลักษณะการจัดกิจกรรมออกเป็น 6 กลุ่มคือ 1. โครงการการศึกษานอกสถานที่ 2. โครงการการประกวดแข่งขันภายในสถานศึกษา 3. โครงการเพิ่มพูนประสบการณ์ให้แก่นักเรียนภายในสถานศึกษา 4. โครงการเพิ่มพูนประสบการณ์เพื่อการแข่งขันภายนอกสถานศึกษา 5. โครงการเพิ่มพูนความรู้จากการฟังวิทยากร และ 6. โครงการที่นักเรียนได้ร่วมกันคิดกิจกรรมและเป็นผู้ดำเนินการ โครงการการศึกษานอกสถานที่ เช่น โครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนด้านดนตรี โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โดยความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โครงการการประกวดแข่งขันภายในสถานศึกษา เช่น การแข่งขันร้องเล่นเต้นรำในกิจกรรมต่างๆของกลุ่มสาระต่างๆตามโอกาส เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกและพัฒนาความสามารถโดยใช้การแข่งขันเป็นสิ่งกระตุ้น โครงการเพิ่มพูนประสบการณ์ให้แก่นักเรียนภายในสถานศึกษา แบ่งกิจกรรมออกเป็น 4 กิจกรรม คือ กิจกรรมชุมนุมวงโปงลาง กิจกรรมชุมนุมดนตรีสากล กิจกรรมชุมนุมวงโยธวาทิต และโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุนทรียภาพ ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็น 3 กิจกรรม คือกิจกรรมค่ายวงดนตรีพื้นเมือง กิจกรรมค่ายวงดนตรีลูกทุ่ง และกิจกรรมค่ายวงโยธวาทิต โครงการเพิ่มพูนประสบการณ์เพื่อการแข่งขันภายนอกสถานศึกษา การประกวดละครเยาวชนสร้างสรรค์แก่นอีสานวัด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 5 ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลละครทรงคุณค่าแก่นอีสานวัด ได้รับถ้วยพระราชทาน และรางวัลละครส่งเสริมและขับเคลื่อนวัฒนธรรมอีสานยุคใหม่ ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระหว่างวันที่ 20-30 เมษายน 2566 การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 28 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ 21-24 กรกฎาคม 2565 รายการร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลา ม.1 ถึง ม.3 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รายการร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดร้องเพลงรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทย วันที่ 3 มกราคม 2566 ณ ลานวัฒนธรรมบ้านโบราณ เฮือนโบราณ วิถีไทยบ้านขอนแก่น ได้รับรางวัลชนะเลิศ จังหวัดขอนแก่น การประกวดดนตรีและ Marching Art International Thailand Open 2023 Music and Marching Art International Thailand KKU Open 2023 วันที่ 8 กรกฎาคม 2566 ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประเภท Marching Parade รุ่น Senior High School ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดแข่งขันวงดุริยางค์เครื่องลม จังหวัดลพบุรี ลพบุรี Symphonic Day Competition 2023 วันที่ 28 พฤษภาคม 2566 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ประเภท Wind Ensemble ระดับมัธยมศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดวงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทาน ประเภทเดินแถวมาร์ชชิ่ง ประจำปี 2566 ณ สนามศุภชลาศัย สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร วันที่ 21-22 มกราคม 2566 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดวงโยธวาทิตโลก ชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทย ประจำปี 2565 ณ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 16 ธันวาคม 2565 ประเภท Marching Street Parade Division 1 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดแข่งขันวงดนตรีชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 5 ประเภทเดี่ยวเครื่องดนตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี วันที่ 6-12 ธันวาคม 2565 ได้รับรางวัล 1 เหรียญทองและ 3 เหรียญเงิน การแข่งขันบรรเลงเดี่ยวเครื่องดนตรีสากล บทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจไทยนิรันดร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันที่ 30 กันยายน 2565 ได้รับรางวัล 2 เหรียญเงินและ 9 เหรียญทองแดง